สวัสดีครับ ในปัจจุบันมีการแข่งขันทางการค้ากันสูง เพื่อแย่งชิงกลุ่มลูกค้าที่เป็นเป้าหมายหลัก และแบ่งสัดส่วนของมูลค่าเพิ่มทางการตลาด การสร้างแบรนด์สินค้าย่อมมีความได้เปรียบและเสียเปรียบ แต่ทุกการแข่งขันย่อมมีจุดอ่อนทางการตลาดให้เราได้เห็น ซึ่งช่องทางที่แบ่งปันกำไรจากกลุ่มเป้าหมายได้ คือการใช้สื่อออนไลน์ในการสร้างรสนิยมให้ผู้คนเห็นความแตกต่าง ในการเปิดโอกาสให้ผู้บริโภคเลือกสรรสิ่งที่ดีจากผู้ผลิต โดยที่เราเป็นสื่อกลางผ่านช่องทางออนไลน์ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับแบรนด์สินค้า และวันนี้ post-dee.com มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณธีรวุฒิพานิชสาร เจ้าของผลิตภัณฑ์ซอสกุ้งอบวุ้นเส้นร่ำรวย ที่ไว้วางใจให้ post-dee.com ทำการตลาดประชาสัมพันธ์ให้กลุ่มลูกค้าได้สนใจ และลิ้มรสความอร่อย ซึ่งตอนนี้คุณธีรวุฒิพานิชสารได้อยู่กับเราแล้วครับ
สวัสดีครับคุณธีรวุฒิพานิชสารครับ
ครับผม
วันนี้ ผมได้รับเกียรติจากคุณธีรวุฒินะครับ ที่จะให้ Post-Dee นะครับ มาร่วมพูดคุยสัมภาษณ์นะครับ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สินค้าซอสกุ้งอบวุ้นเส้นร่ำรวยนะครับ
ครับ ครับผม
จุดเริ่มต้นการทำธุรกิจของคุณธีรวุฒิคืออะไรครับผม
คือผมได้มีโอกาสไปกินกุ้งอบวุ้นเส้นเนาะ
ครับ
ทีเนี้ยเราก็มองว่าเอ้ยมันไม่ค่อยมีตามท้องถนนอะไรเท่าไหร่ ส่วนมากถ้าจะไปกินต้องไปกินเป็นพวกร้านอาหาร
ครับ
ภัตตาคารอะไรพวกนี้
ครับผม
เราก็เลย มีความคิดว่าเอ้ยเราจะทำยังไงให้มันมาอยู่แบบ ขายข้างถนนได้อะไรเงี้ยฮะ
อืมครับ
ก็เลยเริ่มคิดค้นมาแล้วก็เริ่มต้นจากจุดเนี้ยครับครับผม
ใช้ระยะเวลาในการคิดค้นเนี่ยนานไหมครับ
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งนะครับผม
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าแรงบันดาลใจนะครับที่ทำให้คุณธีรวุฒิเนี่ยผลิตสินค้าเนี่ยนอกจากเราเห็นสินค้าแล้วมันกินไม่อร่อยแล้วอยากจะขาย ตามริมถนนได้แล้วเนี่ยมันมี
ครับ
อะไรมากไปกว่านี้ครับ
คือจริงๆผมเล่าอย่างนี้ก่อน
ครับ
ณตอนแรกเลยเนี่ยผมทำกุ้งอบวุ้นเส้นมาขายเนี่ยผมขายเป็นแฟรนไชส์ก่อน
ครับผม
ก็จะมีเคาน์เตอร์แล้วก็ทำสุก พร้อมขายก็คือลูกค้าซื้อไปทานได้เลย แล้วก็ขายมาอยู่ประมาณสักปีกว่าๆก็มีสาขาอยู่
อืม
ประมาณ8สาขา
ครับผม
ทีนี้พอโควิดมันมาช่วงแรก ครั้งแรกรอบแรกนะครับ
ครับ
เราก็เลยเอ๊ะ ร้านค้าก็โดนปิดเยอะสาขาก็โดนปิด เราก็เลยว่าเอ๊ะปกติเราส่งซอสให้สาขาอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้ เราก็เลยคิดว่าถ้ามันเป็นโควิดอย่างนี้ เราทำซอสเนี่ยขายให้กับลูกค้าทั่วๆไป ดีกว่าก็คือ ลูกค้าทั่วๆไปสามารถซื้อซอสอบวุ้นเส้นเราชุดอบวุ้นเส้นเราเนี่ยไปทำเองที่บ้านได้เลย
อืมครับผม
อ่าฮะก็เลยเกิดมาเป็นตัวนี้ขึ้นมาครับครับผม
และชื่อแบรนด์ผลิตสินค้าล่ะครับชื่ออะไรครับ
ครับ ร่ำรวยอบวุ้นเส้นบายเลอปลาแดก
อืมครับผม
ครับผม
และส่วนมากนะครับส่วนมากกลุ่มลูกค้าเนี่ยของ ซอสกลุ่มวุ้นเส้นเนี่ยครับผม
อ่า ครับ
เป็นกลุ่มไหนครับผม
แม่บ้าน
เป็นแม่บ้าน
ส่วนมากจะเป็นแม่บ้านแล้วก็จะมีพวกร้านอาหารขนาดเล็ก
ครับผม ก็
ก็คือโรงแรมก็มีที่คือเพราะปกติเนี่ยผมขายออนไลน์อยู่ด้วยเนาะเราก็จะรู้ว่ารายชื่อลูกค้าคือใครอะไรยังไงก็คือมีทั้งโรงแรมแม่บ้านแล้วก็
ครับผม อืม
ร้านอาหารทั่วๆไป
ครับผม
ก็คือมันจะสะดวกอย่างนี้คือเพราะว่าเราเป็นซอสสำเร็จ
ครับ
ก็คือการทำต่อหม้อทุกครั้งเนี่ยคือรสชาติมันจะเหมือนกันหมด เพราะบางทีร้านอาหารเนี่ยเขาใช้ทำหม้อต่อหม้อบางทีเดี๋ยวใส่อันนั้นน้อยอันนี้มากอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มันก็เลยจะไม่คงที่อะไรเงี้ยครับครับผม
ครับคือเราเน้นความสะดวกสบายเนาะคือซื้อไปแล้วก็สามารถทำกินได้เลยนะครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับครับผมครับ
แล้วกลุ่มเป้าหมายของการดำเนินการทำธุรกิจของคุณธีรวุฒิครับมีทิศทางแบบไหนบ้างครับอนาคต
ครับ อนาคตคือจริงๆตอนนี้ผมก็มีลงขายอยู่ในหลายแพลตฟอร์มเนอะก็เกือบจะครบแล้ว
ครับ
แล้วก็เป้าหมายต่อไปก็คือจะเป็นร้านแบบร้านโชห่วย ซึ่งเรามองว่า
อืม
มันสามารถไปวางขายแล้วก็ลูกค้าเห็น ก็ซื้อไปทำกินที่บ้านเหมือนมาม่าครับ
ครับ
ที่ไหนที่มีมาม่าตั้งขายเราก็น่าจะไปตั้งขายได้เพราะว่ามันก็ไปปรุงวิธีการง่ายๆคล้ายๆกันเลยครับ
อืมครับผม
ค่อนข้างสะดวกครับผมครับ
ครับ จุดเด่นของสินค้าของคุณธีรวุฒิเนี่ยครับ
ครับผม
ที่เราสามารถดึงดูดให้ลูกค้าที่ซื้อของเราเนี่ย จุดเด่นคืออะไรครับ
คืออย่างแรกเลยนะในตลาดเนี่ย ไม่ค่อยมี ถ้า ทางพี่เห็นเนี่ยพี่จะดูว่า ชุดอบวุ้นเส้นคือผมจะมีทั้งซอสอบวุ้นเส้นแล้วก็เป็นชุดอบวุ้นเส้น
ครับ
ชุดอบวุ้นเส้นเนี่ยก็คือจะเหมือนพวกผัดหมี่โคราช ซึ่งมีซอสมีหมี่สามารถซื้อไปผัดและทำกินได้เลย
ครับ
ซึ่งของผมเนี่ยก็จะมีชุดอบวุ้นเส้นด้วย
อืม
ซึ่งถ้าตามท้องตลาดเนี่ย น้อย น้อยที่จะมี แต่ถามว่ามีไหมมีก็คือตามห้างแต่ผมจะบอกอย่างนี้คือซอสของเราเนี่ยจะเน้นแบบทำสด ก็คือเวลาลูกค้าทำออกมาเนี่ย
ครับ
เหมือนกับว่าลูกค้าไปกินที่ร้านเลย
ครับ
และขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยาก แต่ว่าซอสที่มีวางขายอยู่ทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเป็นชุดอบวุ้นเส้นแบบกึ่งสำเร็จรูป
ครับผม
กึ่งสำเร็จรูปก็คือว่าสมมติพี่กินต้มยำกับมาม่าต้มยำ
ครับ
ความเป็นต้มยำมันไม่เหมือนกัน
ครับ
อ่าฮะนั่นแหละของเราคือจะเป็นต้มยำเหมือนแบบที่ทำเน้นแบบทำสดๆก็คือ
อืม
เราจะเน้นออกมาทำแล้วเหมือนแบบคุณไปนั่งกินที่ร้านเลยผมว่าตรงนี้มันเป็นจุดเด่นแล้วก็ขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากครับครับผม
ครับผม ครับแล้วรสชาติอะครับรสชาติกุ้งอบวุ้นเส้นครับเป็นไงครับซอสของ
ครับ
ซอสครับ
ครับ
มันมีความเผ็ดน้อยความเปรี้ยวหรือว่าความอะไรพวกเนี้ยนะครับ
มันจะกลมกล่อมพี่
อืม
รสชาติมันจะพอดีเพราะว่าเอาจริงๆที่เราขายออนไลน์อยู่เนี่ยมันก็จะมีลูกค้าคือลูกค้าจะส่งรีวิวมาให้เราดูก็ค่อนข้างเยอะ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้เรามีรีวิวเยอะมากลูกค้าเก่าก็กลับมาซื้อซ้ำค่อนข้างเยอะเราก็เลยมองว่าเออมันน่าจะไปต่อได้อีกในหลายๆที่ที่เราคิดว่ามันขายไม่ได้แต่บางทีมันอาจจะไปวางขายได้อะไรอย่างเงี้ยครับครับผมครับ
ครับ ครับ การตลาดออนไลน์ในปัจจุบันมีส่วนช่วยให้ธุรกิจของคุณธีรวุฒิครับเติบโตได้อย่างไรบ้างครับ
โอ้เยอะเลยครับพี่
อืม
เพราะว่าเอาจริงๆถ้าเกิดว่าเราทำสินค้าขึ้นมาตัวหนึ่งเนี่ย เราถ้าไม่มีออนไลน์นะ
ครับ
เราไปฝากร้านค้าไปฝากวางขายผมว่ามันใช้เวลาค่อนข้างเยอะ ถามว่ามันจะสำเร็จไหมผมว่ามันก็อาจจะสำเร็จแต่ว่ามันค่อนข้างช้าแต่พอมันมีออนไลน์เข้ามาเนี่ยเราสามารถโฟกัสกลุ่มลูกค้าได้แบบตรงจุดเลยฮะผมว่ามันก็เลยค่อนข้างจะเร็ว
ครับ อืม
เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยผมทำขายให้กับลูกค้าทั่วๆไปเนี่ยพวกชุดอบวุ้นเส้นเนี่ย
ครับ
ทำมาได้ประมาณปีเดียว
อืม
แต่ผมส่งไปให้ลูกค้าเนี่ยกว่าหมื่นบ้านเนี่ย
ครับ
ครับผมครับ
มันสะดวกสบายด้วยเนาะ <chuckles> คล่อง
ใช่ครับใช่ครับ
คล่องคล่องตัว
ก็
<chuckles>
ใช่ครับก็คือหิวก็อยากกินก็ฉีกซองผสมน้ำ อบได้เลยครับผมครับ
ครับผม แล้วไอ้คุณธีรวุฒินะครับมีความคิดเห็นและปรับตัวอย่างไรบ้างครับหากว่านะฮะในอนาคต มีการใช้สกุลเงินอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาใช้ในการจับจ่ายซื้อสินค้าหรือการลงทุนครับ
อ่าฮะ
อ่า
สกุลเงินอิเล็กทรอนิกส์อันนี้หมายถึงเป็นพวก
เช่นบิตคอยน์เงินดิจิตอลอะไรพวกเนี้ยครับผม
อ๋อ ตรงนี้เอาจริงๆเรายังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแต่ว่า ตั้งแต่ที่เราเริ่มมาตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ยเราก็ปรับตัวมาให้มันทันกับทุกสถานการณ์นะครับ
ครับ
อย่างตอนแรกเริ่มเลยไม่มีออนไลน์เรา ขายแบบ ทั่วๆไปทำการตลาดในจุดอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ถ้าเกิดมันมีในอนาคตเนี่ยถ้าสกุลเงินพวกนั้นมาใช้ได้จริงๆเนี่ยเราก็คงต้องปรับตัวตามอะครับครับผม
ครับผม ครับ อืมเราต้องเปลี่ยนตามเทคโนโลยีให้ทันนะ
ใช่ครับ ไม่ คือแค่เราอยู่เฉยๆเราก็ล้าหลังแล้วพี่
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับผมครับ
ครับ ทีนี้คุณธีรวุฒิเนี่ยเห็นโฆษณาใน postdee.com แล้วนะครับ แล้วคิดว่า
ครับใช่ครับ
เราจะใช้เว็บไซต์เนี่ยส่งเสริมด้านใดบ้างสำหรับสินค้าของเราครับ
ผมว่าน่าจะช่วยในเรื่องการขายยอดขายการทำตลาดอะไรเงี้ยฮะเพราะว่า ทาง Post-Dee เองก็มีฐานลูกค้าอะไรอยู่แล้วแล้วก็ช่วยส่งเสริมสินค้าเราซึ่งสินค้าเราก็เอาจริงๆมันพอเป็นที่รู้จักอยู่แล้วทีเนี้ยพอมันไปออกทางแพลตฟอร์มไหนช่องทางไหนเนี่ยผมว่ามันก็จะช่วยต่อยอดได้ดียิ่งขึ้นครับ
ครับ อืม ครับผม มีการคาดหวังอย่างไรกับ Post-Dee บ้างครับ
เอาจริงๆผมอาจจะไปลงทุกแพลตฟอร์มผมอาจจะไปออกรายการ บ้าง
ครับ
แต่ผมอะ ถามว่าคาดหวังไหมผม ก็คาดหวังแต่ว่าคาดหวังแต่ไม่ได้หวังคืออย่างนี้พี่คือผมจะบอกว่าแค่เราได้ไปสมมติออกรายการเนี่ยโอเคอย่างน้อยเราเป็นที่รู้จักแล้ว
ครับ ครับ
หรือว่าแค่เราไปลงในแพลตฟอร์ม Lazada Shopee Post-Dee หรืออะไรพวกเนี้ยโอเค เราก็จะมีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นซึ่งตรงนั้นเนี่ยสมมุติว่า
ครับ
เราไปวางขายหรือตั้งขายที่ไหนเนี่ยมันจะเป็นการแบบ เหมือนว่าลูกค้าเคยเห็นมาแล้วเนี่ยผมว่ามันก็จะทำให้สินค้าเนี่ย มันขายได้ง่ายขึ้น
ครับ
ครับครับผม
เนี่ยการ support งานนะครับดูแลระบบหลังร้านของทีมงาน Post-Dee เนี่ย
ครับ
คุณธีรวุฒิมีความพึงพอใจมากน้อยเพียงใดครับ
ก็โอเคครับพี่ใช้ได้ครับครับผม
อืม แล้วก็อยากให้ Post-Dee เนี่ยช่วยเหลือในด้านใดบ้างครับแนะนำได้นะครับ
จริงๆเอาผมก็ยังไม่ค่อยถนัดทางออนไลน์อะไรมากเท่าไหร่แต่ก็พอรู้ทีเนี้ยถ้าทาง
ครับ
Post-Dee เองมีช่องทางหรือว่ามองว่าทำแบบนี้แล้วมันจะดีทำแบบนี้ลูกค้าจะเห็นอะไรเงี้ยก็คือ แนะนำผมได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับผม
อะไรเงี้ยครับครับผมครับ
อืม แล้วสมมติว่าในอนาคตเนี่ยฮะ ในอนาคตเนี่ย postdee.com เนี่ยจัดสัมมนา
ครับ
คุณธีรวุฒิมีความสนใจที่จะเข้าร่วมรับฟังไหมครับ
ครับ อ๋อได้ครับก็คือถ้ามันมีหมายกำหนดการล่วงหน้าอะไรยังไงก็ถ้าไม่ติดขัดอะไรก็ไปได้ครับครับผม
ครับผมเพราะว่า Post-Dee เนี่ยก็จะมีการสัมมนาในเรื่องของการ
ครับ
เปิดร้านค้าการวางระบบร้านค้าแล้วก็การทำคอนเทนต์ การเขียน SEO ยังไงคือทำสินค้าของเราเนี่ยให้ถึงกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้น
อ๋อ ให้ติด โอเคใช่ครับผมน่าสนใจครับครับ
ครับผม ครับผมแล้วก็คืออยาก ให้ Post-Dee เนี่ยนำเสนอเนื้อหาอะไรบ้างครับใน ถ้ามีการจัดสัมมนาเนี่ย ที่คุณธีรวุฒิอยากรู้เนี่ยแนะนำได้ครับ
ก็ อยากให้เน้นในเรื่องของออนไลน์เทคนิคหรือว่า เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรที่มันสามารถทำให้สินค้าเป็นที่รู้จักสามารถเพิ่มยอดขายอะไรได้เนี่ยเพราะจริงๆผมก็รู้บ้างแต่รู้ไม่หมด
ครับ ครับ
บางทีถ้าเกิดเราก็ศึกษาฟังจากหลายๆที่มันก็เอามา adapt ได้มันก็โอเคครับผม
ครับ ตอนเนี้ยคือพอเราทำมานะพอสมควรแล้วก็มีการออกรายการนะมีการโฆษณาทางแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยกระแสตอบรับเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับ ดีครับพี่เพราะว่า
อืม
จริงๆอ่ะส่วนที่เราขายออนไลน์ออกรายการอะไรมันก็ดีอยู่แล้วแต่ที่ดีอีกอย่างหนึ่งแต่มันอาจจะช้านะก็คือว่า ลูกค้าเนี่ยเขาไปแนะนำกันต่อ
ครับ
ค่อนข้างเยอะอย่างผมขายออนไลน์อยู่เนี่ยบางทีผมส่งให้ลูกค้าในกลุ่มของโรงพยาบาล
ครับ
ประมาณวันสองวัน3-4 วันกลุ่มโรงพยาบาลก็มากันส่งในกลุ่มธนาคารธนาคารก็ชวนกันมาสั่งซื้ออะไรเงี้ยเหมือนก็แบบเพื่อนในวงการเดียวกันก็จะแนะนำกันอะไรเงี้ยครับ
อืม แล้วมีการออกบูธออกร้านตามงานต่างๆบ้างไหมครับ
ก็มีครับพี่
อืม
มีไปอยู่เรื่อยก่อนโควิดนะแต่หลังๆก็เราก็จะเลือกนิดนึงเพราะว่ามัน
ครับ
เอาจริงๆออกบูธมันก็ค่าใช้จ่ายก็พอสมควรแล้วทีเนี้ยเป็นโควิดแล้วมันต้องจำกัดจำนวนคนหรืออะไรเงี้ย มันต้องคิดดีๆครับครับผม
แล้วสินค้าเนี่ยสินค้าของเราเนี่ยคือ
ครับ
มีอายุการที่เราจะต้องซื้อไปแล้วเนี่ยสามารถเก็บไว้ได้นาน
อ่าฮะ
นาน
อ่า
กี่เดือนครับ
คือในตอนเนี้ย6 เดือนครับพี่แต่ผมกำลังทำให้มันเป็นปีหนึ่งอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาอยู่ครับผมครับ
อืม ครับผม ครับผม อ่าละ วันนี้คุณธีรวุฒินะครับมีอะไรที่อยากบอก <coughs> หรือว่าเชิญชวนให้ลูกค้าสนใจอุดหนุน สามารถที่ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ก็ทางแฟนเพจ Facebook นะครับร่ำรวยอบวุ้นเส้นเป็นภาษาไทยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ร่ำรวยอบวุ้นเส้นเข้าไปติดตามได้เพราะว่าเราจะอัปเดตข่าวสารหรือก็สินค้าใหม่ๆของเราอยู่ทุกวัน หรือไม่ก็โทรมาที่เบอร์ 065-235-5247 ครับ
ครับนี่คือช่องทางในการติดต่อสื่อสารนะครับกับ
ใช่ครับ
ซอสกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ วันนี้นะครับผม
ครับ
ได้รับเกียรติจากคุณธีรวุฒิได้มาบอกกล่าวเล่าให้ฟังในเรื่องของการสร้างแบรนด์สินค้าการทำผลิตภัณฑ์ทำอย่างไรให้คนสนใจและก็มีจุดเด่นจุดขายนะครับ
ครับ
เป็นการสื่อถึงกลุ่มเป้าหมายนะครับแล้วก็ได้รับความรู้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็นะครับมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณธีรวุฒิพานิชสาร เจ้าของผลิตภัณฑ์ซอสกุ้งอบวุ้นเส้นร่ำรวย ที่ให้เกียรติ post-dee.com ร่วมพูดคุยสัมภาษณ์ในวันนี้ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เราได้รู้ถึงแนวทางความคิดการสร้างผลิตภัณฑ์สินค้าซอสกุ้งอบวุ้นเส้น และได้เล่าที่มาที่ไปให้ทุกคนได้รับรู้ และเป็นแนวทางในการสร้างผลิตภัณฑ์สินค้า ขอเพียงเรากล้าและไม่ท้อต่อปัญหา เราจะก้าวข้ามไปสู่ความสำเร็จด้วยกัน และ post-dee.com ขอเป็นแรงผลักให้ทุกๆท่านผ่านวิกฤตปัญหาไปได้ ซึ่ง post-dee.com สนับสนุนส่งเสริมสินค้าOTOP สินค้าการเกษตร อาหารแปรรูป และของกินของใช้ เป็นการส่งเสริมชุมชนให้มีงานทำ มีรายได้ และหากต้องการให้ทีมงาน post-dee.com โทรนัดสัมภาษณ์ รบกวนแจ้งชื่อและเบอร์โทร วันและเวลาที่สะดวก ให้ทางเราโทรนัดสัมภาษณ์ หรือโทรติดต่อได้ที่คุณเมย์ 092-658-4118